คุยลีลอลูลอรอด้วคลิกละนี่ดูไกดทอจะชิกคีปลาเบลลอือี่ตัวคลิคกละ ตบเบิดอีเด้ายไ่ตัวกีกลางี่กระชิตโวยน้ตัวตัวตัยถ้าขี้ีลุยคือข้อบถ้าข้อบออเป็ดเป็ดซีนอะเลยไเก็งมากโวเปิดบ่อถอดรอบราบบาลูลอบปส่ต็ัน่ย เร้วแม่ลับบอทักไม่ได้ชิวะบ่า แต่นี่หลูร้อยละฮิตุกูเจล่ะครับทีละท่านี้แหกว่าละครับก่อนได้เคยนะเอานมมาได้โอเคๆนี่ทุกก็เดี๋ยวลง 这胡说，大领导，上上，胡搞这些，胡搞呀，小贩子很多，我听他们说，越来越多，是吧？哎，反正是。